ตัวนี้เราเอาเครื่อง test เรานะครับ test ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่า มอเตอร์มันกินกระแสไหมนะครับ สายพานนะครับ มีผลนะครับ สายพาน มีผลพวงการกินกระแสไหมนะครับ ตัวนี้ก็มอเตอร์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ตัวนี้แต่ว่าสายพาน มันต้องมีสเปรย์ซิลิโคนช่วยละดูสภาพสายพานน่าจะแข็งนะครับ ตัวนี้ ครับตัวนี้เรา test มอเตอร์ก่อนอันดับแรกนะครับ
ไอ้กูทีนี้แต่เด็กว่าคือกูอะน้อยใจไงมันไปรับแล้วกูกลัวมันมาตลอด ไอ้ร้านจำได้ โหนะเนี่ย เออกูก็ จากกู
หลังซ่อมนะครับตัวนี้ หลังซ่อมนะครับ ทำเครื่องเสร็จเราก็ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ เรียนโดยช่างอุ้ยนะครับ test ลูกค้านะครับ test ระบบให้ลูกค้าก่อนจะส่งงานให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณนะครับที่ใช้ ทีมงานจีวรฟิตเนสนะครับ 0894275104 นะครับขอบคุณมาก